สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมขวัญชัยคนนอนนานะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆจากทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีของเล่นมาให้ดูอีกแล้วนะครับ วันก่อนผมก็มีเจ้าตัวนี้นะครับ LS09 Iron High นะครับ ตัวที่เท่อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้มีไฟด้วยครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมี LS10 นะครับ brawl ครับ brawl เป็นงานแบ็คแบมบ้าเหมือนกันนะครับ เจ้ารถถังนะตัวนี้แปลงเป็นรถถังได้นะครับ ตัวนี้ก็สวยดีครับ มีอาวุธมาให้ด้วย ที่จริงมันก็มีไฟนะครับ แต่ผมไม่เปิดครับเพราะว่าฐานมันหมด เปิดก็ไม่ติดครับฐานมันหมดนะครับ ผมก็สะสมเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่ามีจุดไหนอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็เทียบขนาดความสูงครับตัวนี้จะเตี้ยกว่านิดหน่อยนะครับไอรอนไฮครับ ส่วนตัว brawl ตัวร้าย transformer ภาคแรกนะครับที่มันเป็นตัวรถถัง มันแปลงเป็นรถถังได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ รีวิวมั่วๆให้ดูครับไม่มีความรู้อะไรหรอกครับ ชอบครับซื้อมาสะสมครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับครับเรามาดูต่อกันเลยนะครับสำหรับ ตัว brawl นี้นะครับ LS10 นะครับ มีจุดไหนน่าสนใจเลยนะครับ จุดขยับ รายละเอียดเป็นยังไงกันบ้างครับตัวนี้ มีอาวุธมาให้ด้วยนะครับ เป็นปืนจรวดแล้วก็กรงเล็บด้วยมั้งครับ กรงเล็บก็มีปืนกล อยู่ตรงนี้ โยกได้นะครับโยกได้นิดหน่อย มีปืน ส่วนนี้จะเป็น จรวดมั้งครับเนี่ย สีก็ทำมาสวยดีอยู่นะครับ ถ้าใครเก่งทำสีทำ เป็นรอยถลอกทำอะไรก็ลองทำดูนะให้มันสวยขึ้นครับ แล้วก็มีอาวุธ ตัวนี้2ชิ้นครับ ติดตรงไหล่นะครับ อันนี้เขามาให้ติดตรงไหล่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดเข้าไป ประกบเข้าไปครับ จะอยู่อย่างนี้ ประกบเข้าไปนะครับ ข้างนี้ก็ประกบเข้าไปเหมือนกันนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ ส่วนอันนี้ก็ติดใส่แขนนะครับ อันนี้ครับ มันจะมีรูให้เสียบก็เสียบเข้าไป ข้างนี้เหมือนกันครับเสียบเข้าตรงแขนนี่ครับ เสียบเข้าไปครับ ตัวใหญ่ ทำรายละเอียดมาดีครับดีเทลสวยเลยครับตัวนี้ มีทำเป็นสายฟงสายไฟด้วย นิ้วมือก็ขยับได้ครับ มี3นิ้วขยับได้ ข้างนี้ก็เหมือนกันครับขยับได้เหมือนกันครับ นี่ครับ สวยนะครับตัวนี้ แต่ตรงขามันจะหลวมๆหน่อยครับยืน มันชอบหลวมตรงขามัน ดูขามันนะ รายละเอียดสวยนะครับตัวนี้ ดูดีครับที่จริงมันจะมีตัวอีกแบบสีทะเลทรายด้วยครับ มีตัวสีเขียวกับตัวสีทะเลทรายนะผมก็ ชอบสีเขียวมากกว่าครับก็เลยซื้อตัวสีเขียว เป็นตัวที่สวยอีกตัวหนึ่งครับราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ ตรงข้างหลังก็มีสวิตช์ไฟด้วยครับตรงตานะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ไฟนะครับเปิดปิดได้ครับ มันมีไฟที่ตาครับแต่ตัวนี้ถ่านหมดครับเลยเปิดไม่ติด เป็นตัวที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งนะครับในหนังก็เหมือนกันครับ ผมรู้สึกมันเท่ดีครับ ตอนออกมาสู้กัน ดูไปดูมามันก็เหมือนกบเหมือนกันครับเหมือนกบเอฟเลยครับ ยืนเท่ๆ เหมือนกบ จัดท่าจัดทางแอคชั่นได้นิดหน่อยครับตัวนี้ เดี๋ยวยิงนะครับเดี๋ยวยิง นะครับตรงขามันจะหลวมหน่อยครับ หาอะไรมาหยอดก็ได้ครับ ที่แก้หลวมครับมาหยอดให้มันฝืดๆหน่อย นี่ก็มีสายไฟล้อ มีขยับ ดีเทลสวยดีครับเท่ดีครับ เป็นตัวที่ผมชอบอีกตัวนึงครับตัวโปรดเลยครับของเล่นของผมครับ นี่ครับ สวยดีครับยืนเท่ๆครับ มันที่จริงมันก็แปลงร่างเป็นรถถังได้นะครับแต่ผม แปลงไม่เก่งครับกลัวมันหักเลยครับแล้วก็แปลงแล้วก็มันก็ชอบหลวม ผมก็เลยไม่แปลงครับเป็นหุ่นมันจะเท่กว่าครับ สวยดีผมว่าตัวนี้ ด้านข้างด้านหลัง สำหรับใครเป็นแฟนๆ Transformer นะครับ ซื้อมาเล่นซื้อมาสะสมได้ครับ จัดเป็นตัวที่สวยอีกตัวหนึ่งครับ น่าสะสมครับที่จริงมันก็มีของเว่ยเกียงครับที่ทำมาเหมือนกัน ตัวนั้นจะเป็นตัวบึกๆกว่าครับเดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะมา เปรียบเทียบให้ดูนะครับ สำหรับใครชื่นชอบ Transformer ชอบของเล่นหุ่นยนต์ ซื้อมาสะสมได้ครับ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ สวยดีครับตัวนี้ ครั้งต่อไปผมจะมี ตัวไหนมาให้ชมอีกครับโปรดติดตามด้วยครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยครับ ครั้งหน้าผมจะมีตัวอะไรมาให้ดูอย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับผม